5 เอกลักษณ์ในหนังของพชร์ อานนท์ พชร์ อานนท์นับเป็นผู้กำกับมากประสบการณ์ที่อยู่คู่วงการหนังไทยมาเกือบ 30 ปีปลุกปั้นดาราศิลปินดังมาแล้วมากมาย และมีผลงานการทำหนังรวมๆกันแล้วเกือบ 50 เรื่อง ที่ในแต่ละเรื่องของเขาก็มากลายเป็นกระแสพูดถึงขณะเข้าฉายอยู่เสมอ แล้วอะไรที่ทำให้ผู้กำกับคนนี้กลายเป็นที่จดจำของแฟนๆหนังชาวไทย วันนี้เรามาดูกันว่า 5 เอกลักษณ์ในหนังของพชร์ อานนท์จะมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ข้อแรกกับการทำหนังทุกปี พชร์ อานนท์นับเป็นผู้กำกับที่สามารถทำหนังได้หลากหลายแนว ซึ่งในแต่ละปีเราจึงได้เห็นผลงานใหม่ๆของเขาอยู่เสมอ ตลอดเวลาเกือบ 15 ปีที่ผ่านมา แทบไม่มีช่วงพักให้ผู้กำกับคนนี้เลยก็ว่าได้ บางปีก็มีถึง 4 เรื่องในปีเดียว และแม้หลายคนจะจดจำเขาจากการทำหนังตลกเบาสมองซะส่วนใหญ่ แต่ผลงานหนังดราม่าเข้าชิงรางวัลก็มีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 18 ฝนคนอันตราย เออเหลอ หรือเพื่อนกูรักมึงว่ะ มีหนังสยองขวัญยอดนิยม อย่างตายโหง ตอนขึ้นครู ศพเด็ก 2002 ม6/5 ปากหมาท้าผี หรือแม้แต่หอแต๋วแตกก็ตาม โดยสไตล์การกำกับหนังส่วนใหญ่ของเขาที่ถ่ายทำกันแบบไม่มีบท มีเพียงการกำหนดทิศทางของหนังไว้เท่านั้น คล้ายๆกับหนังของว่องกาไวที่แม้จะฟังดูเสี่ยง แต่ก็ทำให้ตัวหนังมีความสดใหม่ และเป็นธรรมชาติมากขึ้น ผ่านการแสดงแบบด้นสดของเหล่านักแสดง และแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยในเรื่องของตัวบท แต่หนังของพี่พชร์กลับเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจน รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร แล้วรู้ว่าต้องการขายให้ใคร ซึ่งนับเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง หนังอย่างหอแต๋วแตก ก็ถือเป็นหนังที่สร้างมาเพื่อความบันเทิงอย่างแท้จริง จนปัจจุบันได้ขยายกลายเป็นจักรวาลหนังไปแล้ว โดยตลอดเวลาเกือบ 30 ปีในวงการหนัง พชร์ อานนท์มีหนังทำเงินรวมกันแล้วกว่า 1,000 ล้านบาท 2. เป็นการรวมดาวตลกแห่งยุค โดยความที่หนังส่วนใหญ่ของพชร์ อานนท์จะเป็นหนังตลกจึงไม่แปลกที่เราจะได้เห็นนักแสดงตลกมากมายมาร่วมแสดงในหนังของเขา จนเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีนักแสดงตลกคนไหนที่ไม่เคยร่วมงานกับผู้กำกับคนนี้ ทั้งขาประจำอย่างจตุรงค์มกจก ปิ๊กกลิ่นสี โกติอารามบอย เอกชัยศรีวิชัย นาคอม หรือแจ๊สชวนชื่น จนเปรียบเหมือนการรวมดาวตลกแห่งยุคเลยก็ว่าได้ และด้วยความที่หนังส่วนใหญ่จะถ่ายกันแบบไม่มีบท ก็ทำให้นักแสดงทุกคนได้ปล่อยของอย่างเต็มที่ ซึ่งโดยพื้นฐานความเป็นตลกคาเฟ่ของหลายๆคน จึงทำให้เคมีการแสดงของพวกเขาเข้ากันได้อย่างเป็นธรรมชาติ สามารถต่อบทและยิงมุกกันได้แบบลื่นไหล จนหลายๆมุกได้กลายเป็นตำนานมาจนถึงปัจจุบัน
เดาเฉยๆ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ความเป็นธรรมชาตินี่เองก็ทำให้เราคนดูสัมผัสได้ถึงความสนุกของเหล่านักแสดงที่มารับบทนั้นๆอีกด้วย 3. ตัวละคร LGBTQ พชร์ อานนท์ถือเป็นผู้กำกับที่มาก่อนการคนหนึ่งของวงการ เขาเป็นผู้ผลักดันและทำหนังสไตล์ที่มีตัวละครหลักเป็น LGBT มานานแล้ว นับตั้งแต่เรื่องวายบึ้มเชียร์กระหึ่มโลกในปี 2003 หนังตลกที่ว่าด้วยเรื่องราวการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ที่นอกจากประเด็นมิตรภาพแล้ว ยังมีการสอดแทรกประเด็นเรื่องการยอมรับความหลากหลายในสังคมเข้ามา หนังอีกเรื่องอย่างเพื่อนกูรักมึงว่ะ หนังดราม่าระทึกขวัญกับเรื่องราวของคนสองคนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่อีกคนกลับไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง โดยหนังเรื่องนี้ได้มีการนำไปฉายตามเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆทั่วโลก และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสหนังหรือซีรีส์วายไทยเลยก็ว่าได้ แม้หลายครั้งหนังของพชร์ อานนท์อาจจะดูเป็นการ stereotype อยู่บ้าง แต่ด้วยรายได้ของหนังก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับวงการหนังไทยทำให้เหล่านายทุนและผู้บริโภคได้มองเห็นความสำคัญของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้น จนปัจจุบันเราก็สามารถพบเห็นหนังที่มีตัวละครหลักเป็น LGBTQ กันได้เป็นเรื่องปกติ และตัวละครเหล่านี้ก็จะอยู่ในหนังของพชร์ อานนท์เสมอ 4. โปรดักชั่นจัดเต็ม ความเพี้ยนหลุดโลกของพชร์ อานนท์เริ่มมาตั้งแต่หนังเรื่องแรกของเขาอย่างสติแตกสุดขั้วโลก หนังตลกที่สติแตกสมชื่อล้อขนบหนังจีนกำลังภายในในเวลานั้นได้อย่างสนุกสนาน ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นหนังที่ทำเงินสูงสุดในปีที่ออกฉายได้ ซึ่งแม้จะเป็นหนังตลกบ้าๆบอๆแต่ก็มีโปรดักชั่นงานสร้างได้ดูดีไม่น้อย และพชร์ อานนท์ก็ได้คงเอกลักษณ์เหล่านี้มาจนถึงปัจจุบัน ชัดที่สุดก็ในหนังเรื่องหอแต๋วแตกที่จัดจ้านในทุกๆด้าน แม้หนังของเขาจะมีเสียงวิจารณ์อยู่บ้างในเรื่องของตัวบท แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนังทุกเรื่องของพี่พชร์ก็จะมีโปรดักชันที่จัดเต็มอยู่เสมอ ทั้งการถ่ายทำมุมกล้อง สีสัน และจังหวะการตัดต่อที่สนุกสนาน ไปจนถึงโปสเตอร์โปรโมทที่ดึงดูดสายตาเอามากๆ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นเรื่อง costume และการแต่งหน้าทำผมที่มอบโอกาสให้กับทีมงานได้ปล่อยของกันอย่างเต็มที่ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ออกมาเท่าที่หนังเรื่องหนึ่งจะมอบให้ได้ จนบางครั้งแค่เห็นเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครก็ทำเอาคนดูอมยิ้มได้แล้ว 5. เกาะติดกระแสอยู่ตลอด หนังของพชร์ อานนท์ในยุคหลังๆ เปรียบได้เหมือนกับจดหมายเหตุของประเทศไทย ที่มักนำเหตุการณ์หรือประเด็นที่กำลังเป็นกระแสสังคมอยู่ในเวลานั้น มาสอดแทรกอยู่ในเรื่องราว ทั้งที่แบบแนบเนียน หรือแบบยัดเยียดสุดๆก็มี เช่นเรื่องการเมือง คดีดัง ข่าวชาวบ้าน หรือคลิปไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์ ยิ่งกับสังคมไทยที่มีข่าวดราม่าเกิดขึ้นได้ทุกวัน ก็ยิ่งเป็นวัตถุดิบชั้นดี ให้กับพี่พชร์ อานนท์สามารถหยิบจับมาใส่ในหนังได้อย่างอิสระแถมเป็นการทำให้คนดูเข้าใจกับมุกต่างๆได้มากขึ้นอีกด้วย ไม่เพียงแค่ใส่มาเป็นมุกตลกในหนังเท่านั้น แต่บ่อยครั้งที่กระแสเหล่านี้ถูกนำมาเป็นพล็อตหลักของเรื่องด้วยก็มี เช่นเรื่องม6/5ปากหมาท้าผี หรือวัยเป้งนักเลงขาสั้น ก็มาในช่วงที่กระแสซีรีส์มัธยมกำลังมาแรง ช่วงที่หนังพี่มากกำลังดังๆ ก็มีหนังภาคต่ออย่างม6/5ปากหมาท้าแม่นาค ช่วงที่เทรนด์ซอมบี้เกาหลีกำลังบูมๆ ก็มีกัดกระชากเกลียน หรือไม่นานมานี้อย่างบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึง ก็มาในช่วงที่กระแสซีรีส์วายกำลังฮิตเช่นกัน หรือบางครั้งกระแสสังคมต่างๆ ก็อาจกลายมาเป็นชื่อของหนังเลยก็มี เช่นหลวงพี่แจ๊ส 4G 5G หอแต๋วแตกแหกโควิด หรือตุ๊ดตู่กูชาติเหล่าเน็ตไอดอลหรือคนดังในเวลานั้น ก็มักจะมาปรากฏตัวอยู่ในหนังของพี่พชร์อยู่เสมอ และด้วยความที่ใช้เวลาในการถ่ายทำไม่นาน ก็ทำให้เขาสามารถเพิ่มมุกใหม่ๆ ตามเทรนด์สังคมเข้าไปได้ตลอดเวลา แม้หนังจะเข้าฉายเต็มทีแล้วก็ตาม สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูได้อย่างคาดไม่ถึง และคราวนี้กับหนังใหม่ของพชร์ อานนท์อย่างเสือเผ่น 1ที่ยังคงหยิบประเด็นสังคมต่างๆมาไว้ในหนังเรื่องนี้ ทั้งเรื่องเด็กช่าง พนันออนไลน์ ทุนสีเทา ชูวิทย์ รายการโหนกระแส เพลงทรงอย่างแบด หรือเหล่าคนดังในโลกอินเทอร์เน็ตที่มาร่วมแสดงรับเชิญในหนังอย่างคับคั่ง และอื่นๆอีกมากมาย เสือเผ่น 1 6 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์